สวัสดีค่ะป๋าผ่านะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ JOHNJIN สิ
<chuckles> สวัสดีก็พอแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ามันเป็น JOHNJIN Channel
สวัสดีครับ JOHNJIN ครับผม ทำไมต้องลากเสียงด้วยอ่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะเราจะมาทำเซอร์ไพรส์น้องเกรซกันค่ะ โดยการที่
โด
<laughs> ดูดิว่าจะเซอร์ไพรส์ไหม จะพาไปกินบิงซูร้านที่จอนนี่เซอร์ไพรส์เขาอะ
JOHNJIN พาไปกิน
<laughs>
มีหลายชื่อโทษทีครับ
ที่ JOHNJIN พาไปกินน่ะ จะพาไปดูดิว่าจะตื่นเต้นไหมหรือว่ายังไงเขาอยากได้อะไร
After you ไป อะไร
น้องเกรซอยากได้อะไร วันเกิด
อยากได้ปืนเนิร์ด
ใช่
รู้จักปืนเนิร์ดคืออะไรปืนเด็กเนิร์ดเหรอ
เด็ก nerd nerd ใส่แว่นอะไรอย่างงี้เนาะ
อ๋อ
อยากได้มากเลยอะพ่อจะซื้อให้ไหม
รู้สึกว่าวันเกิด JOHNJIN ไม่มีใครให้อะไรเลยนะ
พ่ออย่าคิดอย่างนั้นดิโอ้ เราก็จะไปเซอร์ไพรส์จริงๆป้าพาอยากกินอีกรอบแหละ อร่อยมาก อร่อยมากแก แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องเกรซกินแล้วก็แกล้งน้องเกรซบอกว่าเซอร์ไพรส์วันเกิด แล้วก็คือให้แค่นี้แล้วจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย ดูดิว่าเขาจะว่าไงเนาะตอนนี้เขายังไม่รู้ตัว
โอเคหน้าเขาจะเวอร์ไหม
ใช่ ตอนนี้เขายังไม่รู้ตัว เดี๋ยวส่องเขาดูว่าเขาทำอะไรอยู่นะ นี่ค่ะ ปืน Nerf ก็ต้องคู่กับเด็กเนิร์ฟๆอย่างนี้นะคะ
น่าเครียดมากเลย
น่าเครียดมากเลย
เล่นเกมก็คือกำลัง
อาจจะ ลงแรงอยู่
โดนตีอยู่อะโดนลุม
เราลองไปดูข้างหลังค่ะ จริงด้วยค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ได้ลงแรงอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์หรอกนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะ
เล่นเกมครับ
อ๋อ เล่นเกม ไม่ได้ลงแรงเหรอคะ
ใช่
อืม ไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว ไปดูอะไรนะคะ สองพ่อลูกเขาจะเดินมาสองก้าวแล้วเขาจะหยุดพร้อมกัน เป็นมาหลายรอบคอยดูนะ แค่พิงมันก็พิง Happy birthday to you Happy birthday เราพามาเลี้ยงวันเกิดค่ะ
อะไรเหรอ มันเกิดใคร
วันเกิดน้องเกรซค่ะ
กินบิงซูเหรอน้องเกิดน้องเกด
โหดีใจ
ใช่
โอ้
มาก ขอบคุณครับ
ดีใจมากเลย ดีใจมาก ไหนๆขอบคุณครับมาอีกทีดิ โอเคไปเราเข้าไปสั่งเลยสีอะไรคะ
มีสองสี
อ๋อ เรากินสีชมพูแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราอยากเป็นเด็กผู้หญิงอะเนียนเนียนที่พ่อ
เงี้ยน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 
อ่ะเนียนเนียนนี่เกส เกสเนียนเนียน
ไม่
เฮ้ยเนียนเนียนเถอะบรรยากาศมันทำให้เรากลืนไปเอง
ไม่
ฮะ
ไม่
เร็วเนียนเนียน
ไม่
อะไรมาเข้ามาเลย
ลมเย็น
นี่นะคะ เราต้องรอคิวด้วยค่ะวันนี้ 4 คิว
วันนี้คนเยอะ วันนี้วันหยุดวันตรุษจีน
ใช่ค่ะวันนี้วัน อ๋อใช่จริงด้วย เนียนเนียนนี่ทีค่ะ เนียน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 
แค่นี้ผมงอกด้วยไว้เต็มเลยแก
ผมแมว ขนแมว
อ๋อเหรอ
พ่อ